ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาในรั้วมหาลัย UDRU นะคะว่าโดยปกติแล้วนักศึกษาช่วงเที่ยงเนี่ยพักเที่ยงเนี่ยเขาไปกินข้าวที่ไหนกัน
โอเคครับ ไปกันเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวเจรัชยา ถือพุทธค่ะ
มาจากสาขาอะไรคะ
ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารค่ะ
ปกติแล้วช่วงเที่ยงชอบกินข้าวที่ไหนคะ
เอ่อก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นใต้ตึกสามค่ะ
อ่าขอสามคำให้กับชีวิตในมหาลัยหนะครับ
โคตรลำบากค่ะ
โอเคครับแล้วสถานะตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เออสถานะหมายถ้าหมายถึงการเรียนก็ยากพอสมควรค่ะ
ขอ contact ให้กับหนุ่มๆหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ contact แล้วคะ P X L O Y ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อออกัสครับ
มาจากสาขาอะไรคะ
วิทย์กีฬาครับ
ปกติแล้วตอนเที่ยงพี่ออกัสชอบไปกินข้าวที่ไหนคะ
ก๋วยเตี๋ยวหลังมอครับ
สถานะตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
โสดครับ
แล้วขอสามคำให้กับชีวิตในมหาลัยตอนนี้หน่อยได้ไหมครับ
สนุกมากครับ
ขอ contact หน่อยได้ไหมครับ
ยศกร underscore สองสี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อไข่หวานค่ะ
มาจากสาขาอะไรคะ
สาขาเทคนิคการสัตวแพทย์และการพยาบาลสัตว์ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยพี่ไข่หวานเนี่ยช่วงเที่ยงจะไปรับประทานอาหารที่ไหนคะ
เออส่วนมากจะไปร้านตึกยูเนียนค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
อ๋อค่ะ
ขอสามคำให้กับชีวิตในมหาลัยหน่อยครับ
เรียนหนักมาก
แล้วสถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็โสดค่ะ
ขอ contact หน่อยได้ไหมครับสำหรับหนุ่มๆที่อยากได้
ได้ ได้ค่ะ เอา เฟซบุ๊ก ได้ไหม
ได้ครับ
อ่าชื่อกมลทิพย์ธรรมาปีภาษาอังกฤษค่ะ
อย่าลืมอย่าลืมไปติดตามพี่เขานะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
อ่าพี่ชื่อพีพีครับอยู่สาขาภาษาอังกฤษ
โดยปกติแล้วตอนเที่ยงพี่พีพีชอบไปกินข้าวร้านไหนคะ
อ่าโดยปกติแล้วช่วงปีสี่จะส่วนมากก็จะกินที่แคนทีนนี่แหละครับเป็นอ่าโรงอาหารของมหาวิทยาลัยอุดรเราแล้วก็ราคาถูกด้วยแล้วก็ค่อนข้างที่จะอร่อยเลยแนะนำนะครับ
โอเคครับขอสามคำให้กับชีวิตในมหาลัยนะครับ
โอ้ตลอดสี่ปีมานี่ก็อยากจะพูดว่าโคตรหนักเลยครับผม
โอเคครับขอ contact หน่อยได้ไหมครับ
อ่า contact เป็น ไอ จี แล้วกันแล้วกันนะครับอ่า
ครับผม
underscore พี อาร์ พี อ่า S H S เอ่อ เอ เอ็ม ครับผม
โอเค
ประมาณ
สถานะของพี่เป็นไงบ้างครับ
แล้วตอนนี้โสดครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโซเฟียค่ะ
ชื่ออุ๋ยค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วน้องโซเฟียเนี่ย ช่วงเที่ยงไปกินข้าวที่ไหนคะ
หน้ามอค่ะ
อ๋อ แล้วน้องอุ๋ยล่ะคะ
หน้ามอเหมือนกันค่ะ
แล้วสถานะของทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างครับ
มีแฟนแล้วค่ะ
ไม่ไม่มีใครค่ะ
แล้วขอสามคำให้กับชีวิตในมหาลัยหน่อยได้ไหมครับ
รู้สึก ดี
ก็ดีค่ะ
โอเคครับขอ contact ให้กับหนุ่มๆหน่อยได้ไหมครับสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟน
ได้ค่ะ นี่ค่ะ ให้คนนี้ไปขึ้นนะคะ ไปลากันนะคะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ